สวัสดีครับบ่าวดินให้ดินอีสานนะครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับเบิร์ดทุกๆหมองบอลครับเมื่อนี้บ่าวดินเขามาหาหน่อไม้ไผ่ป่าคือเก่าขับมาดงใหม่ครับพี่น้องผมทักทายพ่อพี่น้องเสาร์ของวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ครับมากับบ่าวตัวบ่าวตัวไปอีกฝั่งหนึ่งละครับบ่าวดินกับย่างมีอีกฝั่งหนึ่งครับบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับเมื่อนี้เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ หน่อได้กำลังพ่น อ่อนๆอุบเบาดินเอาเบิดครับ เข้าป่าเข้าดงครับ ฝนตกอยู่ครับตกกับพ่อซ้ำพ่อหวยนี่ครับ สิตกแห้งๆให้เขาให้น้ำซุ่มเย็น ก็บ่ตกครับ เอาดินก็ล่ออ้อยปุ๋ย เขาอยู่ ตอนนี้หญ้ากำลังขึ้นงามกว่าเขา เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับว่าสิได้บ่ครับ นอแหลกแหกงาน น้องเอาสองนอครับ สองนอเรียงกันมึงแง่นี่นี่พี่น้องนี่นอหนึ่งนี่นอหนึ่ง ว้าย พี่น้องครับ นาน บ่าวดินขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับ จากพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางต่างแดนต่างประเทศน้ำครับที่จากถิ่นฐานบ้านเกิด เมืองนอนนะครับ ไปสู่เวียกสู่งานอยู่ทางต่างแดนครับ เป็นโทรเขามาโอ้ดีใจนะครับขอบคุณนะที่ทำคลิปดีๆให้ได้เยี่ยมได้ชมเพิ่นว่า วันนี้ก็ขอบคุณคือกันเด้อครับ เอาแล้วก็ทมไว้ครับ เปิดงามเลยครับ ปาดดอกกระโดนน้ำพี่น้องมางามแท้ โอ้ยต้นกระโดนไง แดงจึงคืงสวยงามจังเลยครับ ว้าว เป็นย่อยๆอยู่ครับดอกกระโดนน้ำมางามแต่แม่แม่เอ้ย ว้าย ดูสิครับ เขาดอกเขาสวยมากเลย นี่พี่น้อง หล่นลงมากามผืนครับ ดอกพักกระโดนน้ำพี่น้องครับ เนี่ย งามจังเลยว่ะ สวยงามบ่พี่น้องครับ แดงองตรงทั่วป่าเลยครับ สวยงามจริงๆ งามดีครับ โอ้ สวยงามครับ งงก็หลายหลาย เหมือน ฝนตกใส่ งงก็ออกโหลดครับ พอฝนตกปุ๊บยุงก็ออกปั๊บ ครับผม ปาด นอนพี่น้อง สงสัยเพิ่นบ่เห็นครับ แบบใหญ่เลยพี่น้องผม น่า อ๋อสวยๆเลยครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ เหลืองอุ้ยหวย หาน้องใหม่น้ำบาวดินเด้อมีแม่ เอฟ ซี ครับ แม่ครูตื่นแล้วบ่น้อแม่ครูทัศนาลัยคุณแม่ทองใสทางหนองบัวลำพูน้ำเด้อครับ สวัสดีครับ คุณแม่ประนอม แม่หนิง แม่ไพบูลย์ คุณแม่ดากาฬสินธุ์ตื่นแล้วบ่น้อครับ ลูกหลานบ่ได้ตอบคอมเมนต์ พวกท่านก็อย่าว่าลูกหลานนะครับเรื่องเทีย ก็ตอบซ่าแน่ครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ครับ นี่ได้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นแหละครับ เพราะว่า ชาวบ้านกับเขามาหาหลายครับฝนบ่ตกแห้งครับหาหลายครับ เอาแล้วก็ทมมาพี่น้อง พี่น้อง เสียมบาวดินคือเป็นตาขาวแทนเพิ่นว่าเขาอยู่ครับ เสียมกระคมอยู่ครับแม่แม่ครับ เป็นเสียงเล็กแหนบครับผู้ตีเพิ่นกับบ่ได้ตีแล้วครับคู่มือนี่ มีแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นสั่งมาหลายอยู่ครับบาวดินก็แต่แม่นอยากได้ครับ อุ้ยนี่นอนนึงครับเห็นตาปลายนี่นี่ <laughs> บาวดินก็แนมบ่เห็นครับนี่ แรกๆบาวดินก็แนมบ่เห็นเนี่ยครับ ว่ามันปลายอันล่ำเพิ่น แนมไปแนมมา เป็นน้ำมันครับ โอ้ตาก็บ่ดี สิละเถามาตาบ่ดี บาวดินได้ครับ โอ้ย น้องงามปานยังพี่น้อง สับบาทเดียวขาดปุด นางดิน สวยงามเลยครับ เบิ่งนี่ พอนี่อยู่หิมเสียที่เป็นตัวนี้เด้อโอ้ย น้ำเขาในเกลือบูดครับ มันบ่ได้สอดดอกครับแต่ว่ามันขูเข้าไปก็เจ็บเจ็บครับ โอ้ นอนนี่ก็อ้วบอวบครับ ครับผม อันนี้มันกระแดง เป็นน้ำใหม่กระแดงครับบ่าวดินบ่เอาดอกครับ แต่ปลายภูอยู่นี่ครับ นี่หน่อยครับสวยงามเลยครับ โอ้ย นางดินนี่ครับนี่ หน่อนางดินสวยๆเลยครับ ทางอยากหากินพี่น้องเอ้ย ครับ อีสานบ้านเฮาก็มีแค่นี้แหละครับบ่หาเห็ดก็หาหน่อไม้ บ่หาหน่อไม้ก็หาปูหาปลากันไป หากินตาม ฤดูกาลตาม มือตามเด่นซ้ำจากโลกนี้พี่น้อง อืม โอ้ยเอาปานหมอลำเนาะ <laughs> มักหลาเอ้ยคือเอาปานหมอลำแท้เพิ่นว่าโอ้ยก็เป็นหมอลำนี่แหละครับจ้างบ่าวดินกับทีมงานไปลำนี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นหูเอียงนี่ล่ะพี่น้องคือเป็นห้อยๆไปจังซั่น บ่าวดินกับขุดหน่อไม้อยู่ว่าหั่นแล้วบ่เห็นหูนี่พุ่นน่ะ โอ้ นะข้างล่างมีบ่ น้ำเซ่กระลดครับ ฝนมาตกน้ำกระลดเร็วเร็วครับ บ่าวดินก็ เอาปุ๋ยมาว่าสิใส่ข้าวน้ำก็หนีจ่อย ก็เลยบ่ได้ใส่ครับ ใส่กระยานเพิ่นเป็นเพียเป็นหยังนี่แหละครับ ปีได้กับปีนั่นน้ำ โอ้ย ปีนขึ้นปีนลงลดไขมัน ครับ ไหนนอนนั่งดินได้ครับมือนี่ นี่เพิ่นเข้ามาก่อน กระสร้างเถอะครับเพิ่นฝ่าว บางคนฝ่าวกระถิ่มน้ำไม้ปงโคโลไว้ก็มีครับบ่าวดินก็เก็บเอา <laughs> อันนี้เก็บหน่อไม้ทุ่งครับ เห็นแต่ปลายเพิ่นครับ โอ้ เปลี่ยนลายซับครับ เพราะว่า พี่ลายจะไปฟังนะครับ อุ้ย งามเลยพี่น้อง ครับผม บ่าวดินกับกำลัง ย่างไปหาบ่าวโตครับ มื้อนี้ชาวบ้านก็เข้ามาอีกครับฟังนี่ก็ได้ ฝนบ่ตกเพิ่นก็แห้งเข้ามาหาครับ เพิ่นก็ อยากให้กินเนาะพี่น้อง หาอยากหากินกันไป ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้น ไอ้ส่ำใดเอาส่ำนั้น แม่หมอยสวยมานั่งครับ โอ้ยอวบเลยครับ โอ้นะครับ งามเลยครับมดขั้นกับพวกมดขั้นมาให้นี่ครับ ว้าย อุ้ย ผุนกระนอครับ ตั้งเศร้าเงาอยู่ผุนครับผม ปาด น้ำกับ อุ้ย พี่น้องนอนนี่ครับ ยังไงเถอะครับ ตะปูตะเปมันไป อู้ ปาดนอนนี่ มันคือสี่โกโดอยู่เถอะครับ อู้ย อ้าว คิดกับเสียมมา เอาหยากมานี่ ปาด นอนนี่ โอ้ย แม่พี่น้อง ปาด โอ้นะ โอ้ย นอนบักไง โอ้ นอนนี่พี่น้อง เอ้ย โอ้ แบบงามเลยครับ โอ้นะ ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินครับมื้อนี้ นะครับขนาดพี่น้องมาหาก่อนนะครับนี่ ได้สวยสวยครับ เต็มกระตาคือเก่าครับ เสาร์ของวันที่สองกรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ <laughs> บ่าวดินกสิริกลับแล้วเด้อครับพี่น้องครับ สินางถาเบ้าตัวอยู่นี่แหละครับ ครับผมบ่าวดินกสิริกลับแล้วครับ โอ้ มื้อนี้ก็ได้นอนนั่งดินกับอวบๆครับ สวยๆเลยครับมื้อนี้ ก็มีชาวบ้านเป็นเขามาหาครับ บ่าวดินก็ได้ถือว่าได้ครับทุน เต็มตาคือเก่าครับ บ่าวดินขอบุญขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจครับจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบอนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆหม่องทุกๆสถานที่ทุกๆจังหวัดนะครับตลอดจนพ่อพี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปมีครอบมีครัวไปสู่ชีวิตอยู่ทางต่างแดนต่างประเทศนะครับที่เขามาเยี่ยมชมนะครับบักหลาฮอยดินถิ่นอีสานนะครับที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจกดไลค์กดแชร์บ่าวดินก็ขอบคุณจากใจครับขอบคุณสารทุกข์สุขดิบนะครับเพิ่นถามไทยเข้ามาถึงอาการของคุณยายทองครับคุณยายทองก็ตอนนี้ก็ คือเก่าครับพี่น้องอยู่ ไปมือๆนะครับเพราะว่าสะโพกคุณยายทองก็หักแล้วก็ ทรมานทางตุ่มแน่ ปากกระเปื่อยครับพี่น้องตอนนี้กระเปื่อยเข้าไปล่ามไปในผงแก้มบ่าวดินก็หาซื้อยามาเมื่อวานบ่าวดินก็ต้มน้ำมายาลาบให้อาบนะครับ พ่อให้เพิ่นเบาตนเบาโตไปนะครับบ่าวดินเองก็ หลายๆอย่างนะครับแล่นหน้าแล่นหลังบางที่คอมเมนต์ก็ตอบช้าเนี่ยบ่าวดินก็ขอโทษขออภัยเด้อครับแต่ว่าบ่าวดินก็ได้อ่าน ทุกๆคอมเมนต์เห็นพ่อแม่พี่น้องถามไทยมาทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคำถามนะครับบ่าวดินได้อ่านนะครับก็จะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจากใจครับขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งขอบคุณความหักความแพงความเมตตาจากพ่อจากแม่ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ของบ่าวดินนะครับ ทุกๆคนทุกๆหม่องทุกๆบอนขอบคุณที่เสียงโทรศัพท์ที่โทรมาทุกๆสายเด้อครับเพิ่นถามเบอร์โทรบ่าวดินนะครับเบอร์โทรบ่าวดินกะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก สอง หก หนึ่ง สี่ สอง ครับบ่าวดินขึ้นไว้อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของ YouTube ตลอดจนนะครับเพจฮอยดินถิ่นอีสานเด้อครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงครับสวัสดีครับ